ทุกคนเรามีอะไรจะมาอวดนะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาเจอคนคนหนึ่งเราไม่เจอพี่เขามาสองเดือนเต็มๆแล้วนะคะ นี่ไงพี่ป้อมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ป้อมอุ้ยสวยขึ้น ว้าวหน้าเนียนขึ้นผิวฟู
เป็นไงเป็นไงหน้าพี่
ผิวฟูขึ้นจริงๆอ่ะพี่ป้อมว้าวว้าว
ใช่ใช่
ว้าวหน้าใสขึ้นเยอะเลย ว้าวหน้าใสขึ้นเยอะเลยพี่ป้อมโอ้
จ้า ไม่เจอกันนานเนอะ
นั่นสิเราไม่เจอกันนานเลยอ่ะพี่ป้อม
ใช่ใช่ตอนนั้นหน้าพี่ยังดำอยู่เลย
ใช่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเหมือนฝ้ากระมันหลุดออกด้วย
จางจางจริง
โอ้จางจริงด้วยค่ะพี่ป้อมแต่ไม่เจอพี่ป้อมนานมากเลยนะคะ
เนี่ยฝ้าจางลงเยอะเลย สองเดือนสองเดือน
สองเดือนแล้วโอ้โห
ใช่ใช่ ตอนปีใหม่เนาะตอนนี้มกราแล้ว
ว้าวเห็นไหม อันนี้ดูดูทางแสงชิ่งชัดนะคะ ทุกคน
ใช่ใช่
ไหนบอกเคล็ดลับให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อพี่ใช้นี่สบู่สบู่กายาเอ็กเอ็กเใช่ใช่ตอนนี้เอ่อบอสฝนมา
โอ้สบู่กายาเอ็กเชน
เป็นเอ่อ
เป็นบอสอีกคนหนึ่ง
บอสอีกคนนึงนอกจากบอสส้มของเราเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัว booster ค่ะ booster ตัวนี้ booster ทองคำแร่เพชรนะคะ
ผงมุกทองด้วยสามอย่างเลยโหสุดยอดเลย
ใช่ใช่อืม ก็เลยทำให้หน้าที่ใส ขึ้นเยอะ
โหใช้ไปกี่เดือนนะคะ
ก็ที่เราไม่เจอกันนะคะประมาณสองเดือนเอง
โอ้โหสองเดือน สุดยอดเลยอ่ะ
ตอนนั้นหน้าพี่โอ้โหน้องตาก็เห็น
ใช่ใช่อืมโอ้ถ้าจะอยากได้นี่ทำไงดีคะพี่ป้อม
ดำมากจ้ะ สั่งที่ตะกร้าเลย
โอเคค่ะ นี่เลยนะคะ บอกเคล็ดลับเลยพี่ป้อม
นี่ไงเคล็ดลับของพี่
นะมาตรงมาตอนแดด
เคล็ดลับของพี่คือ
สบู่กายาเอ็กเชน
สบู่กายาแล้วก็
แถมบูสเตอร์ด้วย
booster ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ไปกดตะกร้าได้เลยนะ
ได้เลยนะจะได้สวยๆเหมือนพี่ป้อม
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ภูมิใจมากเลยนะคะ